สบายดีทุกคน สบายดี ค่อยค่ำลงแลงอีกแล้วนี่เนาะ เริ่มสิมืดๆ เลยพี่น้องเอ้ย แต่เวียงแต่เว็นกะบ่ว่างเนาะ มื้อนี้สิมาแกงปลาข่อใหญ่ บ่าวจอนกำลังคั่วแล้วเนาะ นี่ผักบั่ว ผักบั่วมาแต่นาเนาะ บ่อนล้างถ้วยล้างจานเฮาก็เปื้อนๆ เนาะพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันก็ล้างก็เปียกเปียกแหละเนาะ อ่อนแอดอ่อนแอด ซานหักลงนี่พอแล้วอีกดอก ผักอีตู่ แกงใส่ไข่มดแดงพี่น้อง แกงปลาข่อ ปลาข่อใหญ่ตัวหนึ่งกับปลาน้อย เบิดเลยติปลาบัดนี้ เบิดแล้ว ยังอยู่ บ่าวจอนก็มาทุบๆ หัวสิไคใส่เนาะพี่น้อง แกงปลาของเฮาก็ได้ สาวผ่อนก็สิมาหาเตรียมตำหมากพริก ตำข้าวเบือ ไว้ใส่แกงปลาเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ฟ้าวๆ ฟั่งๆ พี่น้องเอ้ย ค่ำมืดก็บ่ว่า พัดยากลูกแน่เนาะ กว่าสิได้เฮ็ดหยัง เฮ็ดกับข้าวกับน้ำอย่างหนึ่งนี่ ถ้าอยู่ผู้เดียวนี่บ่เป็นตาเฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมิวกี้ก็คลานมาก็ยากเนาะ ฉันกินบานาน่าก่อน เอาข้าวเบือที่ตำลงไปเลยเนาะพี่น้อง กับบักพริก โอ้ ว่าบ่เผ็ด จักว่าเผ็ดคือเก่าบ่จัก หลังจากนั้นก็ใส่ปลาลงไปเลยเนาะพี่น้อง จักหน่อยจั่งใส่ผักบั่วลงไปเนาะ แต่ก็สิใส่ส่วนของหัวผักบั่วลงไปนำก่อนพี่น้องเอ้ย จักหน่อย บัดสิปรุงหม้อจั่งใส่ผักอีตู่กับใบผักเนาะ แล้วก็ใส่ส่วนของหัวผักบั่วลงไป เหง้ามันพี่น้อง มันย่านมันบ่สุกเนาะ ปรุงเครื่อง ใส่แป้งนัว นี่สิเป็นเกลือเนาะ บ่าวจอนสิเป็นคนปรุงเด้อพี่น้องเอ้ย ตามด้วยปลาแดก คนไปคนมาจักหน่อยเละซะเนาะเนาะ โฉมหน้าของพ่อครัว อันนี้ก็ใบผักบั่วกับผักอีตู่พี่น้องเอ้ย จักหน่อยจั่งใส่ลงเนาะ นี่ไข่มดแดง ยำกรุบๆ พี่น้อง ของแซ่บ บ่พอ บ่พอก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเพิ่มอีก นี่ ตอนนี้ก็ได้เวลาใส่ไข่มดแดงพี่น้อง ปลาของเฮาก็สุกแล้วเนาะ จนสิเปื่อยพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ้ย คนน้อยนี่ เฮ้ย เฮ้ย คนน้อย ลิ้นท่าแม่เด้อลูกเด้อ โอ้ย เขินเนี่ย ฮอกๆ เฮ็ดหยังก็บ่เป็น เฮ็ดมักคานมาบ่อนหมากพริกปลาแดก บ่อนเครื่องอยู่ครัวกิน ก่อนสิปรุงหม้อก็ใส่ใบผักลงไปนำเนาะพี่น้อง กับผักอีตู่ หูดๆ ใส่มันจั่งหอมพี่น้อง ในมัน กวาดๆ ลงไป
ชามที่สี่ พามิวกี้ไปเที่ยวงานบุญนะมิวกี้
อันนี้ก็ปรุงหม้อเลยพี่น้อง
แซ่บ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 
ยังแพลว แป๊บนึงเด้อแพลว มิวกี้อยู่นำเอื้อยแพลว
เผา เผาคนเผาหาปูนมันนอนก่อน
ที่นอนยังบ่ได้กางไว้ซ้ำ เข้าแล้วไปกางที่นอนแล้วก็ขนของไปนะ เพราะว่าฮื้อกวาดบ้านถูบ้านนู่น
แกงไข่มดแดง
เอิ้นแม่พูดมาเอา หรือว่าให้แพลวไปให้บ่ ให้แม่พลอยใส่เพิ่นเนาะ ถ้ากินแกงปลาเพิ่น
นี่ของข่อยได้นี่
หยังนะ
ตอนพุงมัน
เอ้ย เครื่องในมันบ่ต้องจองก็ได้ เขาบ่ยากดอก เครื่องในปลาข่อยบ่ค่อยมักกิน เอ้ย หมุ่นเบิดละ ซี้นมัน ถ้าปลาข่อเนาะ แกงใส่ บางหันมีผักหนอก ผัดบ่มีปลาข่อ ผักหนอกแล้วก็หน่อไม้ส้ม เนื้อสิเปื่อยๆ ไปเลย
คนมักซดน้ำคือข่อยมักซดน้ำแกงปลา
บ่ปานใดข่อย ซดอยู่ มักซดอยู่ แต่ก็บ่ปานใด กินหยังกะน้ำยังเหลือหลายกว่าเก่า
นี่ก็ขอใหญ่ มา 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 ตอนนี้ไว้
นี่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ผักก็มันสุกแล้วก็บ่ค่อยหลายปานใด ใส่หน่อไม้ส้ม ใส่ผักหนอก หรือว่าผักขี้ส้มนางคมก็คักพี่น้อง แกงปลาข่อ ข้าวมีอยู่อย่างเดียวเนาะมัน มาเด้อแพรว บ่กินอีกบ่แพรว บ่กินบ่ข้าว เมื่อกี้อยู่นำเอื้อยแพรว มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน โอ๊ย ข้าว มิวกี้ก็เอ้ยแพ้วขี้ข้านเบิ่งแล้วเอ้ยแพ้วปล่อยออกนอก หัวแห่แห่แห่มาเลย
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อแล้วมาเด้อมาเด้อแกงปลาดิเด้อ นี่
แล้วก็ไปตลาด
โอ้เสียงรถพะเด้กระดอกกระเดียน
มาเด้อพี่น้องเด้อสบายดีแค่นั้น
ลูกจะจะบอกว่าคาตั้งกล้องมาแม่ไปอุ้มมาแม่ลูกนะ ใครก็ขี้ข้านเบิ่งใครก็ปล่อยมาแล้ว ได้อะไรแล้วมั้ง เอ็ดบ่เฮ้ย
กินข้าวน้ำพอกินข้าวน้ำพอมาพอป้อนนะ
ฟ้าตกแล้วมันเหนียวได้แล้วตก ความปึบมาได้กินแสบอีก
พอป้อนพอป้อนนี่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 
มันเผ็ดได้จำน้ำลูกค่ะ
สองคนน่ะมากินดอก
บ่กินแปลกปลาแล้วหวังแรง
กินเลยกินเลย เนี่ย
เอาเจียวปลากินเลย
เออ อย่าปลากับน้ำไม้ต้มนะ
กินเลย กินกินเลย
เผ็ดแต่ว่ากินบ่ได้แต่ว่า
ถึงโทษ ไม่จำ
กินข้าวเด้อมิวกี้
ฉันไม่กินนะฉันจะโจ๊กมันว่ะ หนาวเด้อมันนี่เด้อ
เน่าเน่า
ยังจะจ้อยเด้อ เท้า เปิดไฟหน่อย
กินแล้วพาไปหาผู้พี่น้อง คนยังน้อยท้องยังน้อยเขาบ้าน ผูเขียวมันพอใหญ่เขียวมันก็สร้าง อย่าเอาเข้าไปไล่ลูกปากค่ะ เอาเข้าไปไล่แล้วก็ขายป๊าบตัวเบิ่งเนี่ยค่ะ
อยากใส่ ไปไปเอาลงลงลง
นั่งนั่งนี่นั่ง ต้องให้ลิ้นนะมาเสือ เข้าคายกองอยู่บ่ค่อยกินดอกมุมเข้าไปแล้วก็คายออกมา เข้ากินแล้วก็ เพื่อเพิ่นสินอนแต่ละมื้อเนาะ
มาลงบ้าง
เราแพนกับน้องแพ้ว เป็นป่นปลากินแต่หนึ่งเขาแล้วตะเวน ไปหาลิ้นเถอะ ทานมาเสร็จแล้ว กินน้ำกับบ่แล้วพี่น้องเอ้ยหันมาใส่อันค้าตั้งกล้องโทรศัพท์ ก็จนได้ปลดออก เบิ่งเบิ่งสภาพนี่ ยุกี้ สบายดีเด้อจ้าปะลุง ฮันเดฮันเดฮะไผก็ จักอะไรเนาะไผเบิ่งนี่ นี่เต็มหมดเลยเสื้อนี่ ภาพบ่ค่อยชัดนะพี่น้องกลางคืน กินแบบฟ้าวๆพังๆ นั่น แนวว่าให้ลิ้นนี่เพิ่นมากมักเนาะ นั่น นั่น แม่กินข้าวก่อน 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 เฮ้ย ถุงเกลือแป้งนัว จมมานี่ก็มาคว่ำตะกร้านม <laughs> คว่ำกะอย่าเนาะ เพราะว่าเวลาใช้ข้อยก็สิเอาน้ำร้อนล้างอีกทีหนึ่งอยู่ แต่ว่าล้างใส่น้ำยาก็สิล้างทุกๆ ตอนเช้าเนาะ เวลามิวกี้คว่ำก่อนใช้แต่ละเทื่อข้อยก็เอาน้ำร้อนราดใหม่ตลอดอยู่ เฮ้ย เบิ่งข้าวเพิ่นก็เฮ็ดข้าวอยู่ในกลางเฮือนค่ะ ข้าวมิวกี้นี่แหละ มิวกี้ขี้ดื้อนี่ เข้าในเขาก็โจมออกมา คนขี้ดื้อ เข้าในไปหาสาวแพน สาวแพนก็โจมออกมา เข้าไปหื้อของสาวแพนนี่ เอื้อยแพรวก็ปบปะแล้ว เอื้อยแพรวบ่ไหวแล้ว ขี้คร้านมาว่า ปบปะแล้ว แม่บ่ทันได้กินอิ่มซ้ำดอก มีแต่เพิ่นแน่สะกองแน่บ่ไหวไหว ทางนั้นบ่ได้เปิดไฟเนาะ ก็เลยมืด เฮ้ย เฮ้ย มาพี้ไว้ลูกไว้ ไปไสน่ะ เฮ้ย ผู้ใดมีไผอยู่ได้ทางนั้น มาไว้ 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 อมจุกนมแล้ว นั่นดิ เฮ้ย ลุกมาเล่นคู่มื้อกลางคืน บางมื้อก็ตี 2 มื้อก็ตี 3 ลุกมา 1 ชั่วโมงจั่งนอน หลิ้นเป็นชั่วโมง ก็ต้องมานั่งเบิ่งเนาะ ย้านเพิ่นคลานออกนอกมุ้ง ออกนอกมุ้งเป็นอีกได้พี่น้อง เปิดออก ฮื้อมุ้งออกไปโลด ข้างนอกมันสิมีกระตอกกระติกน้ำร้อนตั้งไว้อยู่ แล้วมีปลั๊กฟงปลั๊กไฟเนาะ ต้องนั่งเฝ้า จนเพิ่นอยากนอนเป็นชั่วโมงพู้นแหละ ก็โอเคเนาะพี่น้อง ก็พาไปหากินข้าว พวกมิวกี้นั่งอยู่นี่ ก็กินแบบเผาๆ พังแหละแต่ละเทื่อนะ พบพ้อคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเด้อจ้าป้าลุง มิวกี้ เฮ้ย หันไปแล้วพี่น้อง จักพี่สังพี่ยาพู้นเนาะ